เออไปไหนดีล่ะ
เดินเล่นกัน
สวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะครับ เดินทางมาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้คือช่วง Take a Walk ฮะ ช่วงที่ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวตนที่แท้จริงของศิลปินเขารู้สึกนึกคิดกันยังไงนะฮะ และวันนี้ครับผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับพ่อหนุ่มคนนี้
สวัสดีครับ ผมเมฆจิรกิตติ์นะครับ ผมเจ้าของเพลงอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวครับ
สวัสดีครับเมฆ
สวัสดีครับ ครับผมผมเมฆนะครับ ผมจิรกิตติ์ถาวรวงศ์ครับ เจ้าของเพลงอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวครับ
ประโยคนี้ซ้อมมาเยอะไหม
อ่าก็ไม่ได้ซ้อมมาครับ ก็กลัวคนไม่รู้มากกว่าว่าเมฆจิรกิตติ์ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยต้องบอกตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกเพราะตื่นมายังไม่ได้เต้นเลยครับผม <laughs> ยังไม่ใช่แล้ว ครับผมช่วงนี้ก็มีซีรีส์รูมอโลน สี่ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็มีเพลงอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวครับผม ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดแทนผู้ชายว่าอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวที่คุณเคยเจอเลย ผมอะรอคุณอยู่นะ แล้วผมไม่เหมือนคนเก่า ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งหน่อยครับผม มีเรียนด้วยก็ทำการบ้านเวลาที่แบบโปรโมทเพลงเสร็จกลับบ้านมาบางทีก็ดึกๆใช่ไหมสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ต้องมาทำการบ้านต่อ งานบางงานต้องคิดด้วยกว่าผมจะเสร็จก็ <laughs> ตีสี่ตีห้าก็มีอะไรเงี้ยครับผม ตอนนี้ปีสามแล้วครับผมก็หวังว่าจะจบปีสี่เนาะ การที่ผมชอบร้องเพลงเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าตอนเด็กๆกับผมเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วเวลาที่ทำให้ใครมีความสุขได้บังเอิญว่าพ่อผมอ่ะชอบฟังเพลงลูกทุ่งชอบพี่ก๊อตจักรพันธ์เวลามีคอนเสิร์ตพ่อก็จะพาไปดูผมก็สังเกตว่าเวลาที่ไปดูคอนเสิร์ตเขาอะครับผมคนที่เป็นคนฟังเพลงเขาเขามีความสุขนะน่าสนุกดีนะการร้องเพลงการพูดอะไรก็ตามบนเวทีเนี่ยมันมีผลต่อคนที่อยู่ข้างล่างอะทำให้เขามีความสุขได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่นั้นมาครับมาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนางร้องไม่ค่อยดีหรอก <laughs> คนเรามันไม่ได้มีโอกาสขนาดนั้นที่ว่าเอ้ยอยู่ๆจะมีคนมาเห็นมาสนใจเราแล้วก็เรียกเราไปร้องเพลงอ่ะด้วยความที่ผมอยากเป็นนักร้องแล้วก็ตอนที่เรียนร้องเพลงอยู่อ่ะครูสอนร้องเพลงของผมครับเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะชอบการร้องเพลงจริงๆอ่ะเราควรจะต้องไปหาประสบการณ์ด้วยอาจจะเป็นร้องตามที่ต่างๆหรือว่าไปประกวดครับต่อให้เราร้องเพลงเพราะมากแค่ไหนแต่ถ้าเราร้องเพลงเพราะอยู่บ้านเฉยๆอ่ะเราก็คงไม่ได้เป็นนักร้องครับผมลองไปประกวด The Star ได้เป็นตัวแทนภาคกลางหลังจากตอนนั้นอ่ะมันทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนเลยนะว่าเราทุกคนสามารถแบบเป็นใครก็ตามที่เราต้องการได้ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจแล้วก็ไขว่คว้าหาโอกาสจริงๆนะครับผมแล้วว่าบังเอิญพี่ถาครับผมที่เป็นผู้บริหารค่าย gmm tv records เขาเห็นผมใน The Star แปดพอดีก็เลยเรียกผมไปคุยแล้วก็มาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องจนถึงวันนี้ครับผม ไปร้องเพลงที่ตามร้านตามพวกนี้ผมก็เคยนะ ร้านหมูกระทะอะไรพวกนี้ก็ไปรับใช่อารมณ์ประมาณว่าคนทุกคนเขามากินหมูกระทะกันเนี่ยครับผมเราก็ร้องเพลงไปเลยคือมันตื่นเต้นนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันที่แบบมีคนมาฟังผมร้องเพลงเยอะขนาดเนี้ยเขาก็มาปิ้งหมูกันกินอะไรเงี้ยที่ลำบากก็คือเหมือนแบบเขียนเขียนเพลงมาให้แล้วก็เห็นว่าเออเนี่ยอยากขอเพลงนี้ขอเพลงนี้บางเพลงผมไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยก็ทำเป็นเนียนๆอ๋อโอเคครับเดี๋ยวร้องให้นะครับผมแต่ว่าพอหมดเวลาเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านเลย เป้าหมายต่อๆไปสำหรับผมผมจะวางมันเหมือนเป็นขั้นบันไดอาจจะแค่เป็นนักร้องที่ร้องเพลงดีขึ้นกว่าเดิมผมอยากจะเป็น entertainer ที่ดีอะไรเงี้ยครับผมให้คนที่เขาติดตามเราเขาได้ภูมิใจที่ว่าเอ้ยเขาสนับสนุนทุกคนแล้วอะไรแค่นี้ก็พอแล้วครับผม จะมีหลายๆคนที่มามองผมว่าเออผมไม่ได้เป็นนักร้องผมอาจจะเป็นแค่นักแสดงที่มาร้องเพลงได้อะไรประมาณนี้คือคนอื่นเขามองเรามาเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้แต่ว่าขอแค่เรารู้ใจตัวเองก็พอว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราชอบทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไรมากที่สุดผมอยากเป็นนักร้องมากที่สุด ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะที่ผมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้อ่ะคนก็คงจะเห็นเองแหละครับผม
เอาละครับเมฆอยู่ดีๆก็มาเดินเล่นด้วยกันงงๆแบบนี้ครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับก็สนุกดีครับผมได้พูดคุยหลายๆอย่างครับผมครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมเมฆจิรกิตติ์ครับอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวครับแล้วก็ซีรีส์รูมอโลน สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ครับผม
โบกมือไปไปกล้องแบบเท่ที่สุดในจักรวาลครับ
โอ้ยยังไงดี
นี้เอาไว้ ที่เธอบอกเธอเจ็บและอาย